สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุภูทุกคนค่ะ มาพบมาพ้อยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆอีกแล้วค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ยายต่อมมาสิแกงหน่อไม้ส้มใส่หมูค่ะ ขั่วหมูใส่หน่อไม้ส้มค่ะพี่น้อง มากินงายนำกันเด้อค่ะเด้อ สุภูทุกคนค่ะ เอาอันทัพพีมาขั่วก่อนค่ะพี่น้อง ขั่วให้น้ำมันแห้งๆ แล้วก็เอาน้ำใส่ เป็นแนวกินงายมาได้จ้า มาได้ตับ แล้วก็ไปที่ป่นอันแมงจีซอนค่ะพี่น้อง ป่นแมงจีซอนจ้ำ อาหารง่ายๆ แบบบ้านๆ เรา ไปป่นแมงจีซอนก่อนค่ะพี่น้อง บ่เฮ็ดเผ็ดหรอกค่ะพี่น้อง หน่อไม้ส้มมันอันนั่นเนาะ หน่อไม้ส้มมันเผ็ดอยู่แล้ว ยายต่อมก็ใส่พริก 5 เม็ดจ้ะ แห้งแล้วเราก็เติมน้ำลงไป จ้า แกงหน่อไม้ส้มใส่อันหมู ขั่วหมูใส่หน่อไม้ส้ม แจ่วแมงจีซอนก่อน เสร็จแล้วค่ะ พี่น้อง มา มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้ะเด้อ แกงหน่อไม้ส้มตอนเช้าค่ะพี่น้อง ข้าวงายเด้อจ้ะ มา มาแซ่บๆ นำยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ยายต่อม <laughs> ยายบอกไปบอกมายาย <laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ มาแซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง อยู่ดีสำบาย ร่ำรวยร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง มา มาจ้ะ มีผักกระเดาพร้อม แจ่วจิหรี่ โอ้ อันแจ่วแมงจีซอนจ้ะ แล้วก็ผักกระเดาค่ะพี่น้อง มา มาแซ่บๆ จ้ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านนะคะ อันนี้ไส้อั่วค่ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า